ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักการเลี้ยงนกเขา การต่อนกเขา ว่าจะเป็นสายมงคลสายต่อต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อกิ่งทุกทุกท่านนะครับ เมื่อนี้นัดกับทีมทีมงานครับ ออกรอบครับเมื่อนี้ ครับ คิดว่าจะหลายท่านอยู่ครับเมื่อนี้ ท่านสสใส่อยู่ครับ รู้สึกว่าเงียบเล็กน้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ เห็นอยู่ท่านหนึ่งครับใส่แล้ว กำลังลุ้นอยู่ครับ ครับท่านสวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังได้เมื่อนี่
โอ้ยอากาศคือครึมๆนะครับ
อากาศบ่แดดปานใดเนาะ
อากาศบ่ได้ไป
ก็รอทีมงานนึกเอาล่ะครับ
เอาหมู่น่ะคือบ่เห็นไปทางไหน
เห็นสร้างเล็กว่าอยู่ฟังทั้งนั้นครับ
พูดน่ะทาง
ครับฟังคนละตรงข้ามกัน เดี๋ยวก็ย้ายกันใส่ครับ
เอา เอาพี่สาวท่อไปเลย
ยังว่าได้เห็นเนี่ยครับ
พูดสาวๆเอาแม่งตัว
ครับว่ามันหลายตัวอยู่ว่าสอสอ
โอ้ โอ้นกคนหมาในช่วงกำลังไม้แห้งแซงแซงโค้งเด้อ
บ่มีหม่องขังแล้ว <laughs> เพชรจำปา
เอามีหวังค้างแล้ว
เดี๋ยวก็รอทีมงานครับ หมออยู่ครับ
เสียง
พิกัด
เสียงคู่ใส่กันนี่ดิ
ครับ มันจะมีนกเสียงใหญ่ตัวหนึ่งอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งครับว่ามันสิมาเข้าห่วมบ่ ก็รอติดตามครับผม
ครับพี่น้องมิตรภาพรับน้ำพองสายจวด ปรากฏว่าเมฟเอเลดครับบักอ้าง ว่าแล้วมึงตายว่าบัดนี่ เฮ้ยมึงก็สู้ดีแต่บัดนี่ เต้นว่ามไปว่ามมาอยู่บัดนี่เรียบร้อยเด้อยักพี่เอ้ยบัดนี้ เบิ่งเสียวตัวลงเบิ่งกันน่ะ นก นี่เป็นไง ว่าโซ่ฮักดินแห้งแต่ว่า บักอ้างนะ โอ้อ้างสามเลย แต่พี่เอ้ยตัวนี้ ตัวนี้ขนแตกโคโคเลยแต่พี่เอ้ย ขนแตกโคโค หางเงาเขตเลด ของแท้บ่ เออ ของแท้ของแท้ โอ้ เออ เป็นจังได เรียบร้อยบ่ ของแท้บ่บัดนี้ อืม เออ อืม ของแท้ของแท้ เรียบร้อย อ่ะ นี่แหละครับต้นโตเรียบร้อยนับแต้มคือเขา เอา อย่าจบคลิป
เวลาร่วมตัวกันครับ กำลังประกอบอาหารครับ ครับ สวัสดีครับดับน้อง
ผมสวัสดีครับ
ครับผม พ่อครัวครับอันนั้นพ่อครัว ประจำคือกันล่ะครับ สร้างโก ตุ่มง่ามครับสวัสดีครับผม เฮ็ดเฮ็ดหยังกินมื้อนี่
มาซอยอำนวยการซื่อๆดอกครับบ่ได้เป็นตัวหลัก
ตาย
เพชรจำปาไปตึกเหียได้บาทละ ให้เราจักสิบโลนี่ล่ะ
ว่าเดี๋ยวบักอ้างว่าสร้างโตได้มาบักอ้างสามอ้างสี่ไหม
เอาข้าวเดียวได้มาเลยมากินแรงกิน ช่วงเที่ยงนี่ครับลองดู
เห็นแม่เห็นพ่อมันอยู่หันมันก็อยู่
โอ้บ่ได้แท้หมันแล้วต้นนี่โอ้
เอาก็ยังว่าว่ามัน
ลูกปากอ่าง
ก็ยังว่ามันได้สิบตัวก็บ่คุ้มหนูมือนี่
<laughs> เอากลุ่มมือเอาละลูกปากอ่างอยู่นี่
อ่าไล่ไล่ข้อมันคือยัง
โอ้หมานแล้วครับท่านสารวัตรจัดไปแล้วครับ
อันนั้นวะ ไล่ข้อไปเพียงแดงๆดิ
หนึ่งแต้ม
แดงกันหลายดิ
เขาท่าเขาท่า
ข้อมันคือยังส้มสี
หมานแล้วเมื่อนี่
เห็นพ่อพ่อมาก
โอ้ยเพชรจำปาที่ได้กำขาวะเนาะนี่ใส่ใกล้ๆนี่ <laughs> ไม่อีกแล้วท่านหนึ่งครับ
เด็ดว่องเสียวจัดการแล้ว
เอาเดี๋ยวครับเส้นดิด
ครับสวัสดีครับ
เจ้าพระท่านได้ทายข่อยได้ได้โดน
คือยังอยู่ไปขายยาแท้มาตอนนก
เจ้าพระท่านได้ทายข่อยได้โดน
ฮะ
มาขวาดใหญ่แถเสด็จ
เจ้าพระท่านได้ทายข่อยเลย
เอานี่อีกท่านหนึ่งครับครับสวัสดีครับ
หวัดดี มาทีหลังโมมูไอ้
ไปร้อยไปได้ใส่ได้ตีสี่บุญ
ผู้เฮ็ดยูทูบ ก็เลยบอกบ่ถ่ายรูปสอท่อจักเทื่อ
มองมองเข้าลาปลาไหม
ไปร้อยใส่ได้ตีสี่บุญเนาะกำ
ผมเขาฟังว่าเนี่ย
ได้และละเออ
ขาก่อนหมู
อยู่หน้าได้แล้ว
เอาเปรียบหมูโพด
เออมามาเลยกันแล้วกินข้าวฟ้ามาฟ้ามาเลยมาเอาโทรศัพท์น้ำ
ได้แต้มหนึ่งแล้ว
เอาเอา ให้
เอา
ให้โอกาส
เดี๋ยวมื้อนี้บ่บ่ต่ำกว่า
เอาโทรศัพท์
สาม
สามมื้อนี้
เอา โอเคครับ
สามแต้มเจ้
ทัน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 มา เดี๋ยวเอาไปฝากเก๊กๆหลายพ่อสามน่ะ
เอารอติดตามชมมือเอาล่ะครับ
จานพ่อบ่
ครับช่วงนี้ก็ได้เวลากินข้าวครับแนวกิน
ว่าพี่
ได้เพิ่นเขาพักยก
ก็ ตามนี้ละครับตามที่เห็นนี่ละแนวกิน
ไปมาหาเก็บแต้มซะเลย
ของดิบคือกินแต่ว่าตามที่ดูเลย
เมื่อนี้มี
มากินนี่ดอกปลาปีปลา
ปิ้งปลาข้าวซอยมี ก้อยปลาข้าวซอย
เอาว่าเป็นเกียดเกียดเอาว่าสันว่า
ของเขาพ่อไม่ไม่ลง ของเขาพ่ออยู่ไหน
ผมมาซิมเลย
อยู่ในตามีบ่ลูกเออนั่นน่ะ
เอา
อันนี้ผม
เอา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 นี่
ผมมาซิมเลย
ฮะ
ว่าอึบนี่ผมมาซิมเลย
ถึงบ้านมีสารวัตร
ถึง
เอาอีกเอาหน่วยนึง
ซิมมันก็ได้มันเป็นละเอียด มันได้ซิมเลย
มันก็สิคือแก่นี่นะผมว่า
อืมแต่ว่าเขาบอกซิมเลยเหรอเขาแบบ
เนี่ยไง
เนี่ยไง
อืม
มันปานกันครับปันปลาฝา
เนี่ยไงกลายเป็นแล่น
เจ้าของคนอดบ่ได้ทนบ่ไหวลอยมาผัดเผ็ดมาติเพิ่นว่า ขออย่าได้เพิ่นว่า
ตามูโดนหลาย
ตาด้วยมือไหล
ตามูโดนหลาย
ท้องเอาด้วย
อืม
เพื่อดีเพื่อดี
เป็นไงมัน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 เข้มหรือมันจาง
ตัวหนึ่งผมเห็นอยู่หลังกว้างผมก็กล่าว
กินข้าวแล้วก็พยายามนกกันตัวบาดเนี่ย ว่าสิมันบ่มัน มันแท้
ไอ้
ทีมงานสายจวดมัน
ของนายลานอยู่กับผมด้วยสามร้อยพี่นี่ต่างทอนมา
แยกย้ายกันไปยามนก
นี่บ่
ครับก็สิเริ่ม
แบ่งไหนเลย
ทยอยพยายามนกแล้วครับบัด เฮ็ดจำปาก็สิเอานกลงก็สิ
เหลือตั้งแต่พ่อกองพ่อพ่อพ่อวัดพ่อ
ผู้กองสิริพงษ์สิแบบถือว่าเดี๋ยวว่าผู้กองสิริพงษ์
ไปใส่ทั้งนอกพุ่นแล้วครับบัด ใส่นี่มันใกล้คนโพด แม่นว่าเส้นนิด
ครับมีรุ่นอยู่ดิครับแม่นคนบ่นั่น
ไปดำลงเอาไปเจ้าว่าไป
เออคันคนบ่หลายนี่โอเคเลย
อยู่ดี
ทีมงานน่ะสิมาบอก
เขาหลายเที่ยแล้วเนาะ
ให้เกียรติกล้ามาบ่
สวัสดีครับคุณมิตรภาพลำน้ำพองสายจวด อันนี้น้องไม้ครับไอ้เพชรน้องอ้อครับ นกฝึกครับแต้มที่ซีครับผม อืม มื้อนี้จัดอีกแล้วครับหน้าฟาร์ม เอ่อป๋าสอนี่แหละครับผม เจ้า เพชรหนองอ้อ เด็กไหมครับเอาออกฝึกครับสัมพ่อว่าขึ้นมิดมิดแท้สันดอก จัดแล้วครับผม
ครับสวัสดีครับทีมนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจวดทุกๆท่านครับ เอา เจ้ากล้องสยามก็จัดให้แล้วเด้อครับ หลังจากกินเขาแล้วครับ นี่ครับ กลับมายามเมืองเมียบเอียดเลียดแล้วครับ กล้องสยามจัดให้แล้วครับ มันมันครับมันมัน เอาครับเดี๋ยวเอา ตัวตนลงมาเบิ่งครับ ตัวตนแบบใดครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทีมงานนกเขาใหญ่ มิตรภาพลำน้ำพองสายจวด มื้อนี้ ส่งสิมันนี่ดอกเหลียวเบื้อง เป็นเวลา บ่ายสามโมงครึ่งครับ วันอาทิตย์ เดือน มกราเออเดือนธันวาคมนี่แหละ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งไก่กัน มันละเด้อเจ้าคณะ รองเจ้าคณะท่านสารวัตร อาจารย์สดใส สร้างเล็กสร้างวัน ท่านสอท่อน้อย เสียนโดน ดิ้นเทิมเทิมก็จะว่าเห็นบ่คนอ่ะ เอ้ยวนไปวนมาออกจากต้นนี้ บินข้ามไปต้นพุ่น นี่ได้สิได้เนาะเสียง กลางไปหาไงมีอ่างสองคำ จุกกุตูจุกกุตู อ๋อ มึงอย่าลอกกับมันม่อนแค้น ทีมน้ำหวานกองลอยน้ำหวาน มันแล้วเด้อครับมื้อนี้ อ๋อเดี๋ยวสิเอาลงมาเบื้อง ดินเทิมเทิมคือ ไอ้เสี้ยนดนมันวานละ นี่แหละครับต้นโตเพิ่น งามอยู่งามอยู่ บ่เกินสามสิบนาทีครับ เจิดหน้าเจิดหลังตีตะไล โอ้ สุดยอดเลยอ่างสองคำ เสียงกลางไปหาไง ม้วนแค้นจันแล้วครับ
สวัสดีทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจวด ท่านสารวัตรเอ้ยนี่แหละเขาว่าของแท้ วันนี้ บอกแล้วว่าสามแต้มบ่ต่ำ บัก เพชรลงต้มสาม บักแพ็คคู่นั่นละ บักจุดจวดเลยพี่ดนเอ้ย เรียบร้อยแล้ว อืมมาแต่พุ่นกันพยายามไล่มา ป่านนี้ นี่แหละจะเป็นนกหมานสอสอ ลูกน้องเล็กน้องวันลูกอิด เออพี่ดน กาวี สุบูสุคนละดามน้อง ทิมน้ำหวาน นี่เขาเย็นจังหวานนกหมาน นั่นเบิ่งเอาน่ะ นางจอกเกาะเห็นบ่ มือเศร้าบ่เหยียบ แล้วมาวน เออ บาดนี้ เดี๋ยวมืออื่นจะฟังเบิ่งก่อนถ้าบักอ้างบอก คู่อยู่นี่แสดงว่าแท้ของแท้ นางจอดกอด เพชรลงต้มสาม ของแท้ พี่ดนเอ้ย
ช่วงนี้ก็ได้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพอง ทุกทุกท่านละครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ